สวัสดีครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ กับภาค ไอ เอ็น เอ็น นะครับ หรือมันอ่านว่า in หรืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หลังจากที่รีวิวภาค Porsche ไปแล้วที่คลิปที่แล้วนะครับ ไปดูกันได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็น first expansion นะครับ หรือคือ expansion แรกก่อนที่จะมีภาค Porsche นั่นเองนะครับ ตัวเกมก็จะเพิ่มจำนวนผู้เล่นมาให้เล่นได้ทั้งหมด ห้า คนนะครับ ภาคหลักจะเล่นได้แค่ สี่ คน ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไง และเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียในตอนท้ายนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีตัวแผ่นที่ให้วางแบบใหม่นะครับ ก็จะมีรูปเบียร์นะครับ แล้วก็ตัวจำนวนคนเล่นกับบอร์ดนะครับ เป็นผู้เล่นคนที่ห้านั่นเองนะครับ ก็จะเป็นสีเทา โทเค็นสินค้ารูปเบียร์ครับ แล้วก็โทเค็นในตลาดครับ เพิ่มมาสี่อัน แล้วก็การ์ดครับจำนวน สามสิบ ใบนั่นเอง พร้อมกับแผ่นนะครับ อารมณ์เหมือนเป็นช่อง action เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ ทับกับหลุมศพอันเดิมไปเลยนะครับ มีทั้งสองด้านเลยครับ อันนี้จะเป็นทางฝั่งของสีเหลืองนะครับ ตัวหลุมศพเองก็จะถูกแยกออกมานอกกระดานนะครับ ในช่วง gameplay นะครับ เราจะสลับการ์ดทั้งหมด สามสิบ ใบนะครับ จากนั้นแยกเป็น สาม กองครับ กองละ สิบ ใบ ให้เราเปิดใบแรกสุดไว้เลยนะครับ เรามาดูค่าที่การ์ดกันนะครับ ผมมุมขวาบนตรงนี้นะครับ มันก็คือราคาที่เราต้องจ่ายนั่นเอง อย่างการ์ดใบนี้จะใช้ หนึ่ง เบียร์นะครับ ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ได้จากการเล่นการ์ดใบนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ผมขอให้ทุกคนเนี่ยไปอ่าน rulebook กันเองนะครับ การ์ดในเกมนี้จะมี สอง รูปแบบนะครับ นั่นก็คือเทียนดับกับเทียนสว่างครับ เทียนดับจะนำไปใช้ตอนจบเกมครับ เหมือนเป็นโบนัสเพิ่มเติม ส่วนเทียนสว่างจะนำไปใช้ระหว่างเกมครับผม วิธีการที่เราจะได้การ์ดนะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยหยิบ cube จากตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ทำตามนี้ครับ ก็คือนำหนึ่งคนงานของเราเนี่ยครับ ไปลงตรงโซนนี้นะครับ แล้วก็เสียหนึ่งเวลาในการเรียนรู้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียอีกหนึ่งเวลาครับ เพื่อเอาการ์ดนั่นเอง การหยิบการ์ดนะครับ เราจะหยิบจากใบบนสุดครับ แต่เราสามารถนำใบบนสุดของเรานะครับ เปลี่ยนกลับไปใต้กองนะครับ แล้วเปิดใบใหม่ได้นะครับ ไอ้ลักษณะนี้เราจะทำได้หนึ่งครั้งนะครับ ในการที่เราเอาการ์ดหนึ่งทีครับ การ์ดที่ได้มานะครับ เราจะใช้ตอนไหนก็ได้นะครับ ในระหว่าง turn แต่หลังจากใช้แล้วนะครับ ก็ให้ทิ้งการ์ดใบนี้ไปครับ วิธีการหาถังเบียร์นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยครับหยิบ cube ในโซนของสีเหลืองแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาของโซนสีเหลืองนะครับ นั่นก็คือโซนที่เราจะหาเบียร์ได้นะครับ โดยการที่เราเนี่ยสามารถส่งคนงานนะครับ ไปเรียนรู้ก่อน สาม เวลานะครับ แล้วก็เสียอีก สาม เวลาเพื่อเอาเบียร์สองถังได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาข้าวสามถุงของเราเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเบียร์สองถังก็ได้เหมือนกันครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของภาคเสริมเกม Village ภาค ไอ เอ็น เอ็น แล้วนะครับ ก็ภาคนี้นะครับเหมือนเราจะเพิ่มคนจำนวนคนเล่นมากขึ้นนะครับ ให้เป็น ห้า คนนะครับสำหรับใครที่ซื้อภาคหลักไปแล้วแล้วจำนวนคนเล่นเนี่ยเยอะกว่า สี่ คนนะครับ ผมก็แนะนำให้ซื้อภาคนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการเสริมในด้านต่างๆนะครับ อย่างเช่นเราสามารถทำ action นี้เพิ่มได้นะครับ หรือว่าเราเก็บการ์ดเยอะๆก็เป็นโบนัสได้นะครับ หรือว่าเราจะเอาไปเสริมกับการเดินทางของเราให้มันได้แต้มเยอะยิ่งขึ้นก็ได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็สายเดินทางก็จะยังไม่เด่นอะไรเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะเป็นการไปเพิ่มให้กับสายอื่นๆมากกว่านะครับตัวนี้ผมถ้าจะให้พูดก็คือผมแนะนำสำหรับใครที่อยากได้คนเล่นเพิ่มนะครับ ให้เป็นจำนวนสูงสุดเนี่ยให้เป็น ห้า คนนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่า ไม่ได้เอาไปเพิ่มจำนวนคนเล่นเนี่ยครับ ผมแนะนำภาค Pause ภาคที่แล้วมากกว่านะครับ ถ้าให้เลือกได้หนึ่งอย่างระหว่าง inn กับ Pause ผมแนะนำ inn นะครับ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมแนะนำ Pause นะครับผม เพราะว่าตัว Pause เนี่ยใส่เข้าไปแล้วสนุกเลยครับ ตัว inn นี่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับผมเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณจะซื้อไปเล่นก็ได้เหมือนกันครับ แต่ทีนี้ครับมันมีคำถามที่ว่าแล้วซื้อทั้งสองภาคเลยได้ไหมนะครับ ผมขอตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่าอ่าไม่ควรนะ <laughs> ไม่ควรใส่พร้อมกันทั้งสองนะครับ ถึงมันจะเล่นได้ก็ตามครับ แต่ว่าเกมมันจะยุ่งยากขึ้นมากๆครับ และนานขึ้นมากๆ เพราะว่า action ที่มีให้ทำเนี่ยมันจะมีเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับ ทำให้จากเกมที่มันกระชับแล้วก็เล่นสนุกเนี่ยจะกลายเป็นเริ่มนานแล้วก็อืดขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ Village นะครับ สำหรับใครที่ชอบวิดีโอผมก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ผมจะมารีวิวเกมทุกๆอาทิตย์ให้ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ